สวัสดีค่ะทุกคนครูรุ่ง Easylife วันนี้นะคะ เรามาจับปลาไปทำบุญที่วัดเนาะที่วัดเขามีงานทำบุญแม่ลุงก็เลยไม่รู้จะทำอะไรจะไปทำโรงทานก็ไม่มีความสามารถในการทำอาหารก็เลยนะคะ เอาปลาไปทำบุญกับเขานะคะ10ตัววันนี้ตัวโลกว่านะทุกคนนะปลาแม่ลุงนะ ขอเล็งที่ตัวปลาได้เลยนะคะ10ตัวโลกว่า เขาขอ10ตัวแต่ไม่รู้เขาทำเมนูอะไรนี่ตัวปลา โอ้ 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 ใจเย็นนะลูก สองเลี้ยงก่อน10ตัวนี้แม่ลุงใส่กระชังไว้แล้วล่ะ เพราะว่าบอกเขาว่า เดี๋ยวเขาจะให้มาเอา ไหนอะปลา มีแต่ใบไม้ เดี๋ยวนะทุกคนนะ เอาไปทำบุญกับเขาหน่อย เพราะตัวเองทำเองไม่ได้ ปลาแม่ลุงเลี้ยงไว้นี่ 5-6 ปีแล้วนะตัวปลานี้ตัวที่3มีอีกไหม มันอยู่ครบไหมเนี่ย อ่ะ ได้ไหมลูก โอเค นี่ทุกคนดูตัวปลาตัวใหญ่มาก ตัวนี้ต้องมีโลแบบโลครึ่งกว่าแน่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น สาม สี่ โอเคมาจับกล้องไว้ สี่หลบสิลูกเล็กหลบสิคะ ปลาอยู่ไหนบ้างเนี่ย แป๊บนึง ปลาตัวใหญ่มากทุกคนนี่คือปลาเลี้ยงไว้แบบหลายปีแล้วนะ5 ปีได้แล้วแหละนะ ตัวก็จะใหญ่นะ ได้ไหมเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในกระชังยังจับไม่ได้ ถ้าใครนะคะ อยู่ในละแวกบ้านแม่ลุงนะ มา สั่งได้นะทุกคนนะแม่ลุงขายตัว8-9 ขีดนี่ขายอยู่ที่ โลละ60แต่ว่าถ้าโลกว่าโอ้ โลกว่าไปแล้วนะคะ จะขายโลละ65ตัวใหญ่ๆเลยทุกคนนะเหมาะกับการทำปลาเผานะทุกคนนะ นี่ปลาเผา เท่าไหร่แล้วอ่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่4เหรอ
สี่นะ
อันนี้ดูตัวปลาโอ้ 5 6 8 อีก4ตัว ปลาเผาปลาเนื้อดีมากทุกคน เนื้อไม่คาวเลยไม่รู้ลองนึ่งดูแล้ว ได้ไหมเนี่ย ตัวใหญ่ขอบคุณนะลูกนะ ขอบคุณมากๆเลย นี่ดูตัวปลา ดูทุกคน เห็นไหมนี่คือขนาดนะทุกคนนะ โล 65อุ้ย เท่าไหร่ละ 7
3 7
ขาดอีก2ตัว มีไหม ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวเราแม่ดึงกระชังนิดนึง
ระวังออกไปตรงนู้น
กระชังก็ยังไม่เป็น กิจลักษณะ ไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไร ยังไม่มืออาชีพพอ
เรียนลูก
โอเค อ่ะขาดอีกตัวนึง7 8นี่ตัวปลา 9อันนี้เกินแล้วมั้งเกิน
ไม่เป็นไรก็ใส่ไปถุงละ5นะ10ตัวใช่ไหมล่ะ
อันนี้ห้ายัง
ยังอันนี้5
อ่ะ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนีครับหลบครับ นี่น้องช่วยครับ ตัวนี้ถ้าโดดออกก็จบนะ ก็เอาแค่นั้น
เอาลูกไป ช่วยกันลูก
ขอบคุณค่ะ เขาก็อย่างที่แม่บอกอะ ถ้าแม่มีทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องขายใครแม่ก็ไม่ขาย ก็อยากปล่อยออกบ้าง ไหนอะ เดี๋ยวนะพ่อนะ อึ๊บ โอเค อ้าวครบทุกคน10ตัว เอาอันนี้ที่ได้ถือไม่ใช่เหรอพ่อ
เดี๋ยวนะพ่อย้ายกระสอบมาแล้วมั้ง
เอาเหรอ
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ห้านะ
ห้าเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงดู หนึ่งหนึ่งสองสาม สามสี่ห้าอันนี้5แล้วอันนู้น
ขอชั่งดูหน่อย กระสอบละ5ขอดูอันนี้หน่อย อุ้ยแต่ว่า อันนี้มันมีที่ถึง7 โลไม่ได้
ก็ลองดูลอง
มันต้องเกิน อันนี้6 โลครึ่ง ตัวนี้สิ อันนี้7 โลครึ่ง
ครึ่ง
6 โลครึ่งกับ7 โลครึ่งนะคะ10ตัวอ่ะ โอเคนะคะแม่ลุง ถอดถุงมือกัน นะคะ เรียบร้อยทุกคนนะคะปลา ทำบุญที่วัดวันนี้10ตัวนะคะ6 โลครึ่งกับ7 โลครึ่ง วันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะเอาปลาไปส่งเขาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ